เกิดคำถามสงสัยว่านูเทลล่าแบบนี้เวลากินหมดแล้วเนี่ยแล้วมันยังเหลือข้างในแบบนี้จะทิ้งก็เสียดายอ่ะคิดว่าเอามาทำเครื่องดื่มเนี่ยมันจะ work ไหมก็เลยเกิดเป็นไอเดียว่าอยากเอานูเทลล่ามาทำ dirty ดูวันนี้จะเป็นการทดลองครั้งแรกครับลองดูเลยใช้นมประมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร แล้วกันลองดูลองดูห้องใหม่หาอะไรก็ไม่เจอเนี่ย
โอ้ยมีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่า
เออห้องสวยขึ้น
ผมผมใช่ไหมผมไม่ตัดผม
<laughs> ทักแบบนี้ก็ตาถั่วมากเลยนะ ห้าสิบมิลลิลิตร เนาะ โอเคเดี๋ยวลอง steam ดูก่อน โอเคได้แล้วได้แล้วได้นมร้อนแล้ว เสร็จแล้วก็เอานมร้อนมาใส่นี่ กลัวไม่แน่นแล้ว พอพอมันร้อนแล้วมันจะเกิดแบบ
อ่า
อากาศอะ
เราลองระบายระบายลงมาสักหน่อยลงแน่นนะ
ได้นะเนี่ยละลายอยู่เอาเข้าเครื่องผสมสีได้ไหมที่มันเขย่าเองอะ
เก็บฟอยล์ออกมาอย่าง
ฟอยล์มันมีช็อกโกแลตไงไม่ได้ล้างไปด้วย
ตอนนี้คือฟอยล์สิ้นอยู่แล้วนะ
<laughs> ฟอยล์ที่ไหนมันกลัวความร้อนกันฟอยล์มันทำมาเพื่อกันความร้อน
อย่างเช่นอย่างเช่น ปลาเผา
<laughs> แต่ละมุกนี่แบบ
เตียงเตียง
โหเหลือนิดเดียวอะแค่เนี้ย นี่จะละลายหมดแล้ว
พลาสติกเหรอ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่พลาสติกตัวอักษรสิ้นหมดแล้วอะ เฮ้ย นี่แต่ไม่รู้ว่าความเข้มข้นมันจะได้ไหมนะ ใส่เป็นตัววิปครีม ยี่สิบห้ามิลลิลิตร แล้วกันให้มันคงรูปได้เยอะที่สุดแล้วก็ใช้เป็นนมสดประมาณ สามสิบ แล้วกัน แอบชิมได้ไหมวะลองดูดิ work อร่อยเลยอ่ะให้ลองนิดนึงไม่กินเยอะ ดีมาก
ไม่ลองกินเลยดิ
<laughs> ใส่น้ำแข็งเลยดีกว่า
มันเมาเมาเหมือนนะ
อืม
กินธัญพืชกินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่โอเคเดี๋ยวเอาไปแช่เย็นก่อนนะเดี๋ยวมาทำ dirty กันดูฮะ ตอนนี้ครบสองชั่วโมงแล้วนะครับในการแช่ตัวนมนูเทลล่า นี่ เย็นเจี๊ยบ มันมีขึ้นความเป็นไข่ไข่นิดนึงอ่ะคือน่าจะเป็นตัววิปครีมแหละเดี๋ยวเราลองมาเทใส่แก้วเสิร์ฟดูจริงๆแก้วนี้ควรจะแช่ด้วยนะแต่ไม่เป็นไรนี่มันเย็นอยู่แล้วอ่ะลองดูลองดู
ร้อยไหมครับ
หุยมันดูมันดูแบบ ดูดิ
เนี่ยพอดีกำลังสวยเลย
เออสวยเลยเนี่ยประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเรามาเตรียมทำกาแฟกันครับบดกาแฟประมาณสักยี่สิบสองกรัมยี่สิบสามแล้วกันเผื่อไว้ บอกเลยว่าแก้วนี้กินนี่แบบดีดแน่นอนใช้กาแฟที่ค่อนข้าง overdose นิดนึงนะเพราะว่าเราอยากให้มันไหลแบบหยดจริงๆอ่ะกลายเป็นแม่งไม่ออกเดี๋ยว <laughs> บดก็ละเอียดเกินคือมันหนึ่งต่อหนึ่งก็ไม่ได้ว่ะอัตราส่วนเพราะว่าอันนี้ใส่ไปยี่สิบสองกรัมยี่สิบสามกรัมถ้าเกิดหนึ่งต่อหนึ่งก็คือเอาน้ำกาแฟออกมายี่สิบสามกรัมใช่ไหมแต่อันนี้จะเอาออกมาแค่ ratio หนึ่งต่อ ศูนย์จุดห้า ดูดิ
โอ้
ดูดูความเป็นน้ำมันดิไหลออกมาอันนี้คือ ratio เข้มกว่าริสโต้อีกนะ dirty เนี่ยต้องทำแบบ เข้มประมาณนี้แหละแบบศูนย์ ศูนย์จุดห้ามันถึงจะแบบดี ให้ตาย อร่อยมาก มันมีความเป็นช็อกโกแลตเป้เราลืมอย่างหนึ่งเว้ย จะขูดทำไมวะ
เออใช่ใช่ใช่
อันนี้ช็อกโกแลตขูดไว้นะโรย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  อือหือแต่ว่าเมื่อกี้ถือว่าเราได้กินไอ้นี่ละ มันคือแบบมันเหมือน dirty มอคค่าเลยอะนมมันมีความหวานของนูเทลล่าและมีความมันของครีม และพอมันโดนกาแฟที่มันเป็นช็อตแบบเข้มข้นสูงมากๆอะมันอร่อยเป้อยากให้ลองมาก come on come on เจ๋งป่ะ
เออหอมมากอ่ะ
เออแสดงว่าไอ้นูเทลล่าเนี่ยเอามาทำเป็นเมนู dirty ได้นะ
มันคือมอคค่าที่หอมหอมกลิ่นถั่วถั่ว
มีความเป็นถั่ว มีความมัน ก็ถ้ามาทำซ้ำนี้นูเทลล่าประมาณกี่กรัมวะ <laughs> เพราะเราใช้มันติดกระปุกแล้วเขย่าไปใช่ป่ะ แต่ถ้าเกิดทำจริงอาจจะต้องลองอ่ะ
ประมาณสิบหรือเปล่าครับ
สิบกรัมสิบกรัมประมาณไม่
สิบ
เพราะ
เกิน
กรัม
เพราะพี่โอมบอกว่าพี่โอมชั่งแล้วก็มีน้ำน้ำเพิ่มมาสิบ
อ๋อ
อืม
เพิ่มมาสิบเออ ประมาณสิบกรัมก็คือเป็นของนูเทลล่า นูเทลล่า Dirty ได้ถือกำเนิดแล้ววันนี้พี่เป็นเจ้าของสิทธิบัตรคนแรก มีคนทำหรือยังวะ ไม่รู้เคลมก่อนเคลมก่อน โมโมผู้เล่นผู้เล่น อร่อยครับ ใครที่สนใจทำสูตรนี้ครับ ลองทำตามดูรับรองว่าอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอนครับ